คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะ ดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัว สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ Good Bet เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ใครขอมาอีกแจ็คฟอร์ดเนี่ย มาปราบพยศมาหน่อยดิไอ้แจ็คไอ้ชิบหาย แต่มันซื้อได้น้อยเนี่ยครับ เพราะฉะนั้น ก็ทำใจนิดนึงแล้วกัน สี่สิบ ซื้อได้ไหมวะ โอเคยังได้อยู่ ซื้อได้ สามพัน งบ สามสิบสองเค คิดดูดิ หนักขนาดไหน เต็มที่ เต็มที่ไปเลยแจ็ค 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 มาดูกันครับ ว่าที่มันโรยลงมาเนี่ยจะเป็นเกลือหรือเป็นหิมะ เต็มที่ไปเลยแจ็ค ไม่ต่ออีก มีสิทธิ์หมดตูดสูง เฮ้ย เฮ้ย นั่นแหละ ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้วแจ็ค ไอ้แจ็ค ถึงเวลาแล้วไอ้แจ็ค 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 ถึงเวลาแล้วแจ็ค ถึงเวลาแล้วแจ็ค นั่นแหละ ถึงเวลาแล้วแจ็ค ถึงเวลา อื้อหือ คูณแปด เออ ไป บวกเฉย อีกแปดรอบครับ แจ็ค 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 อื้อหือ วายไม่ลงครับ แต่ตอนนี้ก็น่าจะเริ่มจะแตกเรื่อยๆนะ ถ้ามีตัวแพงเข้า เคด้วย แจ็ค แจ็คเลยมึง อื้อหือ ห้ารอบ เพิ่งเห็นหน้า ฮูก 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 ไอ้บ้าเอ้ย วายยึกไม่ลง สองรอบ ไอ้แจ็คโดนแล้ว ไอ้แจ็คโดนแล้ว เลย เสียดายว่ะ มา ห้าพันครับ บวกมา สองพันเฉย ลองปั่นดิ เป็ดร้อย ใส่หน้ามันดิ เออ เฮ้ย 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 อืม จบ ตอนนี้บวกมา สามเค โดยประมาณ ไหล คอมโบหน่อยดิ แตกนอกไป สี่ร้อย อะไร เกมนี้ไม่เคยปั่นเท่าไหร่นะจำได้ว่าไม่เคยปั่นเลยมั้ง มาถึงก็ซื้อโบบะโบบะ แล้วก็หมดตูด ตอนนี้กลับมาเท่าทุนครับ ไป อืม ไปต่อไปต่อ มันซื้อแพงไม่ได้ไงต้องปั่นหาเอา แล้วมันจะเข้าหรือเปล่าเถอะ ขึ้นไปเอ้ย สี่ร้อยมันก็โหดไปสองร้อยพอ มาไอ้ เฮ้ย ใช่เปล่าวะแจ็ค ผมว่าแจ็คเล่นผมอีกแน่เลยเฮ้ยไปต้องไปแล้วต้อง อืม ขอละไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยทำไปเล่นหมดเป็นหมื่นแล้วครับ แปดสี่ศูนย์ อ้าวถลำถลำลึกไปแล้วนะตอนนี้ ขอขอขอ มา จึ๊ก อืมสักทีเออวะ ไม่มีช็อตประทับใจเลยครับ ไม่มี เฮ้ยสองพันหนึ่ง โอ้โหแปดรอบก็ไม่ได้สักรอบ ไหลดิ โอ้โห เฮ้ยจะต้องมา จบชีวิตพ่อแจ็คจริงเหรอวะ อืม ไปไปไป มาขั้นนี้ละ ผมขอเหลือหมื่นหนึ่งแล้วกันนะ ไม่ไปต่อนี่ครับ ทรงนี้ไม่น่าไหวว่ะ โหเงียบมากไอ้ชิบหาย ไม่ไหลอีก อืมยอมครับยอม เออ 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 จบเออแตกสักทีห้าพันสี่ ไป ไปไปไป ขึ้นมาขึ้นมา โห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  ฟรีเกมนี้ไม่เข้าจริงนะ สักทีได้ไหม โชะ โอ้หมุนตั้งนาน พันสี่ เฮ้ย ไป ไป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  ไป ไปอืม ยาว ยาวดีครับ ไป ไป รีบไปไหนวะ ขอสักทีเถอะ เออ มามึง เจอกู มาดิครับ ไหล ไหลไปวายมา ไอ้แจ็คไอ้แจ็คไอ้แจ็ค ไอ้แจ็คไอ้แจ็คไอ้แจ็คไอ้บ้า โอ้โห แห้งจังแจ็คแห้งจังเออ ยังไงก็ได้ขอให้ไหลไปก่อน ไหลไปก่อนแบบนั้นแหละ ไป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 เลขเก้าเลขห้าอะไรก็มาก่อนเลขสามเลขสี่ก็ได้ถ้ามี โอ้จบไวจังครับ หกรอบหกรอบสู้ๆแจ็คเอ้ย แจ็คลูกพ่อแจ็คลูกพ่อไป ไปแจ็คไป รีบเกิน แจ็คแจ็คแจ็ค แจ็คแจ็คแจ็คนั่นแหละไม้กายสิทธิ์มึงเจอไม้กายสิทธิ์กูแล้วมึง ไม้กายสิทธิ์จงช่วย รีบจังครับ สามรอบ หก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 นั่นแหละโอ้โหหกเต็มเต็มมึงโดนแน่ดอกนี้เอามาอีกนั่นแหละมึงเจอกู ไอ้แจ็คโดนของไอ้แจ็คโดนแล้วไอ้แจ็คโดนแล้วไอ้แจ็คโดนแล้ว หกสิบเจ็ดเก้าสิบแปดไอ้แจ็คโดนแล้วมึงคูณเยอะๆเข้าไปแบบนั้นแหละ ไอ้แจ็คแตกแสนโชว์ไป ไอ้แจ็คแตกแสนโชว์ไป คูณสิบเจ็ดคูณสิบแปดเอ้ยสิบเจ็ดไอ้แจ็คไอ้แจ็คนั่นแหละเอ้ยเก้ามาแทน คูณไปคูณไป ยังจบเออ เชี่ยมึงโดนแล้วมึง มึงโดนแล้วมึงไอ้แจ็ค โบเข้าไปห้าหมื่นห้าไม่ถึงแสนครับแต่ก็โอเคปะวะ เอ้ยยังไม่จบยังไม่จบสี่รอบแจ็ค ไอ้แจ็คแตกแสน ไอ้แจ็คแตกแสนดิ สี่พันสองครับสามรอบขอสามหมื่น ไอ้แจ็คแตกแสน อึ๊บไม่ลงมา ไอ้เก้าพันหกครับ สองรอบ เฮ้ย เอ้ย แปดหมื่นแยกย้ายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เกือบนะ เกือบนะ บ๊ายบาย